ปคบ.รวบผัวเมียแสบเปิด เฟซบุ๊ก หลอกขายของออนไลน์ผู้เสียหายมากกว่า สามสิบ คน วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบ.จับกุมนางสาวกชวรรณอายุ สามสิบหก ปี และนายดารักแพทริกสัญชาติไอริชอายุ สี่สิบสาม ปี โดยจับกุมได้ที่บริเวณหน้าบ้านในอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีและเข้าตรวจค้นภายในบ้านพักโดยก่อนหน้านี้มีกลุ่มผู้เสียหายจำนวนหลายรายเข้าร้องเรียนต่อปคบ.กรณีมีคนร้ายหลอกขายโทรศัพท์ iPhone และ iPad ในราคาถูกภายใน Facebook Marketplace จากนั้นปคบ.ได้ทำการสืบสวนจนทราบว่าคนร้ายในคดีนี้จะก่อเหตุโดยการสร้างบัญชี Facebook ปลอมขึ้นมาโดยใช้รูปคนอื่นเพื่อให้น่าเชื่อถือจากนั้นจะโพสต์ประกาศขายสินค้าประเภทต่างๆ เช่น โทรศัพท์ iPhone และ iPad เมื่อมีผู้เสียหายหลงเชื่อตกลงซื้อสินค้าดังกล่าว คนร้ายจะให้โอนเงินไปยังบัญชีธนาคาร ซึ่งเป็นบัญชีธนาคารของร้านขายทองคำออนไลน์ต่างๆจากนั้นคนร้ายจะแจ้งไปยังร้านขายทองคำออนไลน์นั้นว่าตนได้โอนเงินเข้าบัญชีเพื่อซื้อทองคำแท่งเรียบร้อยแล้ว และคนร้ายจะให้ร้านขายทองคำออนไลน์ส่งพัสดุไปตามบ้านเลขที่ต่างๆ โดยที่คนร้ายจะเลือกบ้านที่ไม่มีผู้อยู่อาศัยหรือบ้านร้าง และใช้ชื่อผู้เสียหายหรือสร้างชื่ออื่นๆมาเพื่อรับพัสดุดังกล่าว และเมื่อพัสดุจับมาถึงคนร้ายจะไปดักรอพนักงานส่งพัสดุของบริษัทเอกชนที่บริเวณใกล้เคียงกับบ้านเลขที่ที่แจ้งไว้ในการรับพัสดุเมื่อสบโอกาสคนร้ายจะแสดงตัวต่อพนักงานส่งพัสดุเพื่อขอรับพัสดุดังกล่าว จากการสอบสวนผู้ต้องหาทั้งสองให้การรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหา โดยนายดารักแพทริกจะเป็นผู้สร้างบัญชี Facebook ปลอมต่างๆ และโพสต์ขายโทรศัพท์ iPhone และ iPad ภายใน Facebook Marketplace และเป็นคนพิมพ์พูดคุยกับผู้เสียหายรายต่างๆ อีกทั้งยังเป็นคนติดต่อกับร้านขายทองคำออนไลน์ โดยมีนางสาวกชวรรณเป็นคนช่วยแปลและพิมพ์ภาษาไทย อีกทั้งนางสาวกชวรรณยังเป็นผู้ส่งข้อความเสียงพูดคุยกับผู้เสียหาย เพื่อให้ผู้เสียหายหลงเชื่อว่าคนขายเป็นผู้หญิงและมีตัวตนอยู่จริง จากการตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าผู้ต้องหาทั้งสองก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวมาแล้วประมาณหนึ่งปีเศษมีผู้เสียหายหลงเชื่อมากกว่า สามสิบ คน อีกทั้งก่อนหน้านี้นางสาวกชวรรณยังเคยถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมดำเนินคดีในข้อหาฉ้อโกงมาแล้วจำนวน สาม ครั้ง จากนั้นได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางดังกล่าวข้างต้นส่งให้กับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลสำราญราษฎร์เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป